สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นแนวทางวิ่งลูดนะครับผมเนาะมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับของเรานะครับ นึกว่าจะมาแค่รอบแรกนะครับเนาะก็ยังดีที่มาในตัวรองนะครับรอบ วี ไอ พี นะครับผมแต่ว่าในรอบในรอบปกตินั้นไม่มาเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับมาในตัวรองแทนนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานผมให้สามกับศูนย์ไปนะครับพี่ๆสามกับศูนย์ไปนะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับหนึ่งศูนย์สองกับหกสี่นะครับของเรารอบแรกนะครับเข้าศูนย์สองตรงๆนะครับพี่ๆเข้าศูนย์สองตรงๆนะครับดีไม่แตกสามตัวด้วยนะครับเนาะอันนี้ผมให้หนึ่งศูนย์สามอันนี้ออกหนึ่งศูนย์สองนะครับ หลักร้อยเนี่ยผมมาถูกทางนะครับรอบแรก ส่วนในรอบพิเศษนะครับห้าเก้าหกกับสามสามนะครับของเรามาวิ่งสามนะครับในรอบพิเศษนะครับเดี๋ยวใครเอาสามไปรูดก็เข้าไปที่สามสามนะครับ รอบปกติแปดสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนะครับผมรอบนี้ไม่มานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆรอบปกติไม่มานะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับผมสองศูนย์สามกับสี่สี่นะครับใครรูดนะครับใครวิ่งใครรูดนะครับมาเด้งๆเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่ๆและก็เข้าที่ศูนย์สามเน้นๆนะครับตรงๆนะครับผมนี่เลยนะครับ เนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับดีไม่เป็น หนึ่งไอ้สองศูนย์สามอีกนะครับพี่ๆดู สามตัวของเราเฉียดไปเฉียดมานะครับผมเนาะ นะครับผิดแค่แต้มเดียวนะครับผม เมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆนะครับเนาะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่ามีโชคในรอบ วี ไอ พี ก็ผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับไม่มาตัวเน้นนะครับแต่ว่ามาตัวรองก็ยังดีนะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมชื่นชอบค่อยตามนะครับ แนวทางวันนี้นะครับผมแนวทางวันนี้ แนวทางวันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้วิ่ง นะครับให้วิ่งไปที่สี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมฟันไปที่เลขหนึ่ง นะครับ เน้นรอบปกติ ลอง วี ไอ พี เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ปากกาผมก็จะหมดแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนปากกาใหม่ก่อน ขอเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ สายรูดนะครับก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับอันนี้สายรูดนะครับพี่ๆสามตัว นะครับผมให้ เลขเจ็ดนะครับพี่ๆผมให้เลขเจ็ดนะครับหลักร้อยนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้านะครับผม สามตัวเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับห้าคู่นะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าแล้วก็ หนึ่งแปด นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสี่นอยเนาะเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆทั้งสี่นอยก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับรวมไปถึงหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับเข้าไปติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนทิ้งท้ายนะครับก็ขอนะครับรบกวนพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเนาะใครที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วนะครับอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคลองดูนะครับเนาะว่าบางครั้งบางทีนะครับเราเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคเราอาจจะมีโชคปังๆก็ได้นะครับเนาะก็เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านคุ้มทองนาคานะครับสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับใครสนใจก็กดลิงก์เข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ